โอ้โห อลังการงานสร้างจริงครับเนี่ย <laughs> นี่นะครับโอ้ย ตรงนี้ตรงหน้าวัดนาจอมเทียนนะครับ น่าจะตรงนี้น่าจะ โครงสร้างของสะพานเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้ นี่จะถึงแอมบาสเดอร์แล้วนะครับ ตลอดเส้นทางนะครับ จะต่อไป อนาคตข้างหน้าเนี่ยผมว่า จากพัทยาไปสัตหีบเนี่ย แบบถนนจะดีมากๆนะครับ ดูดิครับเนี่ยนะครับอุ้ย ครับเอาบรรยากาศมาฝากนะครับ1 2 3โอ้ ใหญ่มาก1เลน2เลน3เลน4เลนนะครับเดี๋ยวตีเส้นก็จะดูรู้ว่าใหญ่จริง โอ้ยจะทำใหญ่ไปถึงไหน ตรงนี้ก็สะพานอีกแล้วครับ <laughs> สเปียหน่อยเจริญเลยอ่ะนายเอ้ย อย่างหยับหน่อย ทำทางด่วนเลยนะครับเนี่ยสุขุมวิท โอ้โหนี่คือ Ambassador City จอมเทียนนะครับ ถ้าไม่มีสะพานลอยเนี่ยผมว่าข้ามถนนลำบากมากๆนะครับ เนี่ยเพื่อนครับ โอ้ใหญ่อลังการงานสร้างจริงๆครับ โอ้ย นี่ถ้าไม่ขับมาทำคลิปเนี่ยผมไม่รู้เลยนะครับว่าถนนเส้นนี้เขาทำใหญ่มากๆนะครับ เนี่ยฮะ ที่เลี้ยวซ้ายข้างหน้าเนี่ยจะขึ้นมอเตอร์เวย์สาย7ได้นะครับ เลยแอมบาสเดอร์มานิดหนึ่งก่อนจะถึงบ้านอำเภอนะครับ นี่คอนกรีตโอ้ย เหล็กใหญ่มากนะครับ นี่ฮะมีปั๊มคาวเทคนะครับก่อนจะถึงไฟแดงนะครับตอนนี้เป็นไฟแดงแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะ ขึ้นมอเตอร์เวย์สาย7ได้นะครับ เดี๋ยวเราติดไฟแดงกันสักครู่หนึ่ง โอ้ไฟเขียวแล้วครับ ความโชคดีไป นี่นะครับ นี่ยังอยู่บนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3สุขุมวิทนั่นเองนะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นบ้านอำเภอนะครับบ้านอำเภอ ถ้ามาเส้นนี้ก็ต้องระวังนะครับขับรถนะครับมันจะมีเบี่ยงตลอดนะครับ เบี่ยงนะครับเทคอนกรีตนะครับอนาคตนี่ก็คอนกรีตทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงกลางก็เริ่มขุดนะครับ นี่คือบ้านอำเภอนะครับ ก็ฝั่งขวาก็จะเป็นพื้นที่ติดทะเลนะครับมีร้านอาหารมากมายนะครับ ครัวปรีชาครัวศรีนวลโอ้อยู่นี่หมดเลยนะครับ บ้านอำเภอนี่ใครๆก็ มาเที่ยวก็มารับประทานอาหารทะเลที่นี่กันนะครับ ตรงนี้เป็นไฟกระพริบไฟกระพริบเป็นไฟเขียวไฟแดงแล้วครับแต่ตอนนี้เป็นจุดกลับรถด้วยนะครับก็เลยเปิดเป็นไฟกระพริบแทนนะครับ เขาสร้างจริงๆนะครับสร้างจริงๆมหกรรมสร้างจริงๆครับ ดูกันยาวๆนะครับบ้านอำเภอ ตรงนี้ก็จะมีขนมบ้าบินเจ้าหนึ่งครับอร่อยนะครับทำด้วยมะพร้าวอ่อนนะครับอยู่ซ้ายมือนี่แกนักเที่ยวขับผ่านนะครับ ถ้าจะกินนี่ก็ต้องหาที่จอดรถดีๆนะครับ <laughs> ขนมบ้าบินเขาอร่อยจริงๆนะครับ นี่ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ โรงเรียน สัตหีบวิทยาคมนะครับเนี่ยอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับมีสะพานลอยข้างบนนะครับ ถัดจากโรงเรียนสัตหีบวิทยาคมก็จะเป็น วิทยาลัยนะครับเดี๋ยวผมจำไม่ผิดก็จะเป็นเกษตรหรือเปล่าครับถัดไปเกษตรก็จะเป็นเทคนิคนะฮะ ก็เห็นป้ายก่อนนะครับ เนี่ยฮะอ๋อวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีเกษตรจริงๆด้วยครับเกษตรแล้วนะครับ ถัดจากเกษตรไปก็จะเป็นเทคนิคแน่นอนนะครับตรงนี้ โอ้โหแสดงตรงนี้นี่ขยายใหญ่มากๆนะครับ นี่ฮะ สายมือนี่ก็เป็นเทคนิคแล้วนะครับ เดี๋ยวดูชื่อที่เป็นทางการข้างในเขาไว้ชื่ออะไรนะครับ นี่ครับ วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบครับเทคนิคสัตหีบนะครับ โอ้ แสดงว่าทำตลอดเส้นทางเลยนะครับระยะทางจาก พัทยาถึงสัตหีบร่วม30กิโลนะครับ นี่ฮะขยายทาง จาก4เลนนะครับน่าจะเป็น8เลนแน่นอนนะครับดูทรงนี้ฝั่งละ4นะครับ ข้างหน้านี่ก็ไฟส้มข้างหน้านะครับก็จะเป็นทางเลี้ยวเข้าวัดญาณสังวรนะครับ อารามหลวงนะครับ วัดหลวงวัดหลวง นี่ฮะเปิดไฟส้มนะครับ มีป้ายไหมป้ายไม่มีนะครับ แยกข้างหน้าไฟแดงก็จะเป็นเรียกแยกหนองจับเต่านะครับข้างหน้านี้ ที่จะไปยังเขาชีจันทร์นะครับได้นะครับ ไปไร่องุ่นซิลเวอร์เลคได้นะครับไปทางเดียวกันนะครับเขาชีจันทร์ วิหารเซียนนะครับ โอ้ย โอ้ยสะพานอีกแล้วครับตรงไหนที่เป็นจุดไฟแดงนะครับผมคิดว่าเขาจะทำเป็นทางลอด นะครับอันนี้ออกมาจากซ้ายมือเป็นมาจากเขาชีจันทร์ก็จะลอดสะพานโดยไม่ต้องติดไฟแดงแล้วอนาคตนะครับ ใครที่จะไปสัตหีบก็วิ่งยาวเลยนะครับวิ่งข้างบนสะพาน เนี่ยซ้ายมือตรงเซเว่นเนี่ยครับ ไปหนองจับเต่าซอยหนองจับเต่านะครับ ข้างหน้า ป้ายถัดไปก็จะเป็นสวนนงนุชแล้วนะครับ โอ้โห เทคอนกรีตได้เยอะมากมายขนาดนี้เลยนะครับ1 2 3 4โอ้ผมว่ามันไม่ใช่8เลนแล้วนี่ หลายทางด้วยฝั่งละ5เลนแน่เลย ฝั่งนู้นก็จะเป็น สวนสนุกสวนน้ำนะครับทางนี้นะครับสวนน้ำฝั่งขวานู่นนะครับ โอ้โคลัมเบียพิกเจอร์ซะด้วยนะครับ สวนน้ำสวนน้ำนะครับ เส้นนี้นี่มีที่เที่ยวเยอะนะครับ เส้นสุขุมวิททั้งเส้นเลยนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับกำลังสร้างทางอยู่นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอ่านว่าอะไรวะ อ่านไม่ออก เหนื่อยแต่ อ่านว่าเลเจนด์ไหมเลเจนด์เนี่ยนี่ครับสวนนงนุชพัทยาเห็นไหมครับป้ายมันเริ่มเทิมเลย เนี่ยนะครับสวนนงนุชพัทยาแล้วนะครับโอ้มอเตอร์ไซค์ตัดหน้า สวนนงนุชพัทยาใหญ่มากๆนะครับลองมาเที่ยวดูนะครับ สวนนงนุชพัทยา อุ้ย มหกรรมเลยครับตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะถ้าเสร็จสมบูรณ์นี่ผมว่า รถน่าจะเหยียบกันสนุกแล้วฮะอุบัติเหตุก็น่าจะมากันตามมานะครับยังไงก็ขับ ใช้รถใช้ถนนบน นี่แล้วก็นะครับโปรดใช้ความระมัดระวังเนาะทางดีก็ต้องมีน้ำใจในการขับรถด้วยนะครับ โอ้นี่สะพานนี่นะครับข้างหน้าเนี่ยนะครับสะพานเยอะมากนะครับเดี๋ยวพอ ทางเส้นนี้เสร็จแล้วผมจะ ทำคลิปแบบเสร็จสมบูรณ์มาฝากคุณผู้ชมอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เอา before ก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยว after ไว้ทีหลังนะครับ โอ้ย อันนี้คือที่วิ่งอยู่ในคอนกรีตนะครับทางเขาเทใหม่นะครับเพราะว่า เส้นเก่าจะเป็นลาดยางนะครับนั่นนะเส้นที่กำลังเทคอนกรีตฝั่งขวานะครับ เนี่ยครับคอนกรีตที่กำลังวิ่งเนี่ยเรียบเลยนะครับ เนี่ย ต่อไปนี่คือบางสะเรแล้วนะครับข้างหน้านี่นะครับบางสะเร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  นี่ก็มีร้านอาหารอร่อยหลายร้านนะครับ นี่คือสุขุมวิทเก่าแล้วนะครับที่ เลี้ยวลงมาเลยนะครับเนี่ยลาดยางนะครับ ไฟแดงข้างหน้านี่เป็นไฟแดงของบางสะเรเขานะครับ ซึ่งถ้าดูไปแล้ว ตรงนี้อาจจะเป็นสะพานอีกก็ได้นะครับในอนาคต <laughs> นี่นะฮะจะได้ไม่ต้อง ติดไฟแดงนะครับใครมาก็ลอดปั๊บเข้าไป ฝั่งนั้นเทคอนกรีตแล้วนะครับ ฝั่งนี้ด้านนู้นคอนกรีต ฝั่งนี้ยังเป็นลาดยางเดิมๆอยู่เลยนะครับ บางสะเรเนี่ยก็จะเป็น ที่ร้านสุริยาแลนด์นะฮะดินแดนของหลุดโลกนะครับมาอยู่ที่นี่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะไปเที่ยวสุริยาแลนด์ก็จุดสังเกตนะครับต้องบุญถาวรตรงนี้นะครับ ข้างหน้าเนี่ยฮะสายมือเนี่ยบุญถาวรก็จะมีทางเลี้ยวซ้าย ไปยัง อ่างเก็บน้ำนะครับทะลุไปยังเขาชีจันได้นะครับเนี่ยซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะผ่านสุริยาแลนด์ได้นะครับของคุณสุริยาช้างเผือกนะครับเนี่ยที่มีรถเลี้ยวข้างหน้าเนี่ยนะครับ วัดทรงเมตตานั่นเองนะครับเนี่ยไปได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวต้องแนะนำให้คุณสุริยาป้ายมาติดแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ขับยาวมาเลยนะครับ ทางยัง อยู่ในระหว่างที่ ทำนะครับยาวเลยนะครับมีป้ายบอกเนี่ยนะครับโอ้ย166 กิโลเมตรเหรอ <laughs> กิโลเมตรที่116กิโลเมตรที่166ของสุขุมวิทหรือเปล่านะครับข้างหน้านี่ก็ สะพานลอยข้างหน้านะครับก็จะเป็นของโรงเรียนชุมพลทหารเรือ นะครับที่ลูกชายผมจบจากที่นี่นะครับโรงเรียนชุมพลทหารเรือ นี่ครับ โอ้ยนี่นะไฟแดงตรงนี้ สะพานนะครับ นี่ครับโรงเรียนชุมพลทหารเรือนะครับ โชคดีจังที่ ศูนย์ฝึกสอรฟ.ด้วยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกเจแล้วนะครับแยกเจที่จะไปยังระยองนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ครับจากนี้ไประยอง53กิโลนะครับป้ายบอกนะครับ ข้างหน้านี่ก็ แยกเจนะครับก็กำลังจะเตรียมทำสะพานอยู่เช่นกันนะครับตรงไหนที่เป็นไฟแดงเก่าๆ ก็จะมีสะพานทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็ทางเบี่ยงแล้วนะครับ นี่สะพานตรงแยกเจนะครับต่อไปก็ไม่ต้องติดไฟแดงแยกเจอีกแล้วนะครับ นี่ครับคอนกรีตแล้วนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็เร่งกันทำเลยนะครับในสะพาน โอ้ยเยอะจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะตรงนี้ต้องเร่งรีบเลยนะครับเพราะมันเป็นจุดใหญ่นะครับแยกเจนะครับ เนี่ยออกซ้ายไปก็ไประยองได้นะครับแต่ผมจะตรงไปสัตหีบนะครับ โอ้ย และลาดยางที่ เนี่ยฮะเอาไปไว้ไหนนอ <coughs> ตรงนี้เป็นแยกใหญ่เลยนะครับ ถนนจะสูงมากเลยนะครับข้างหน้าก็จะเป็นบ้านเตาถ่านแล้วนะครับก่อนจะถึงสัตหีบนะครับ เบี่ยงอีกแล้วครับ ทางเบี่ยงตลอดเส้นทางเลยนะครับ ดูระดับถนนสิครับ ซ้ายขวานี่เทคอนกรีตสูงมากๆนะครับ เนี่ยอันนี้ผมวิ่งบนถนนลาดยางเดิมนะครับคือถนนสุขุมวิทเป็นลาดยางเดิมนะครับ ส่วนทั้งซ้ายทั้งขวานี่คือคอนกรีตที่เขาเทขึ้นใหม่นะครับ ข้างหน้านี่คือบ้านเตาถ่านแล้วนะครับ ตรงนี้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ยังปรับพื้นที่อยู่นะครับ ยังไม่ได้ขูดลาดยางหรือเทคอนกรีตเลยนะครับ เมื่อก่อนนี่ตรงเกาะกลางนี่ก็จะมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้ขุดออกไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะเก็บความร้อนเลยครับ ต่อไปเนี่ยมีแต่คอนกรีตลาดยาง ผมถึงอยากจะมาปลูกป่านะครับ อย่างน้อยถึงแม้จะเป็นเสี้ยวเล็กๆในสวนบ้านพีพัทยานะครับ เราก็มีความสุขนะครับ นี่คือเตาถ่านนะครับ บ้านเตาถ่านนะครับ เก็บภาพเก่าๆไว้ให้ดูก่อนนะครับ แถวนี้คือต้นไม้เนี่ยตรงเกาะกลางนี่หายหมดแล้วนะครับ ต้นไม้ ปลูกมาเป็นหลายสิบปีนะครับ เกลี้ยงนะครับ ตรงไหนที่มีถนนหนทางความเจริญเข้าไปนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ต้องทำใจนะครับ แล้วก็มาหาปลูกกันใหม่แล้วกันเนาะ <laughs> เสียดายดำเชอเตอ นี่นะครับ ต่อไปก็จะมีแต่ความร้อนนะครับ คนก็จะแสวงหาธรรมชาติโดยการ ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขากันแล้วนะครับ ต่อไปนี่นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสวนบ้านพีพัทยาในอนาคตเนาะ ติดตามข่าวสารช่องของผมไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะถ่ายแต่ ในสวนบ้านพีพัทยานะครับ เริ่มปลูกต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่สะพาน ข้ามถนนตรงนี้นะครับ สะพานลอยเตาถ่านนะครับ ตรงนี้นะครับ เตาถ่านทุกวันนี้ก็เจริญมากๆนะครับ มีทั้งแมคโครนะครับ มีทั้งบิ๊กซี ห้างสรรพสินค้าเยอะมากเลยนะครับ นี่ก็เข้าเขต อำเภอสัตหีบแล้วนะครับ เบี่ยงอีกแล้ว ตรงนี้ต้องเบี่ยงทางเบี่ยงนะครับ เบี่ยงขึ้นมา ระดับหนึ่งก็คือคอนกรีตแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเทคอนกรีตแล้วนะครับ นี่โอ้คอนกรีตนี่เทก่อนเข้า อำเภอสัตหีบนี่คอนกรีตเทเสร็จฝั่งเลนทางนี้แล้วนะครับ เลนซ้ายเนี่ยเข้าขาเข้าสัตหีบนะครับ ฝั่งด้านนู้นมองไม่เห็นนะครับ มี แบ่งเกาะแบ่งกลางถนนนะครับ เทเป็นคอนกรีตเลยนะครับ กั้น2เลนซ้ายขวานะครับ เบี่ยงอีกแล้ว โอ้นี่สูงมากนะครับ จาก ทำให้เห็นตึกข้างๆเลยแบบต่อไปนี่น้ำโอ้โหตึกที่สร้างติดถนนนี่จะเป็นปัญหาต่อไปเลยนะครับ ความสูงต่ำนะครับ ถนนสร้างทีหลังแล้วสูงกว่าบ้านที่อยู่ก่อนนะครับ ต่อไปนี้ปัญหาเรื่องน้ำจะบริหารจัดการกันยังไงนะครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปเนาะ เราคิดแบบบ้านๆนะครับ <laughs> ถนนสูงกว่า จะพุ่งออกมาเลยพี่ท่าน ดูสิครับ เห็นไหมครับ ถนน ใหม่คือคอนกรีตที่ผมวิ่งอยู่กับลาดยางเก่าเห็นไหมฮะ ความสูง มันเหลื่อมล้ำกันเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ใครโชคดีที่อยู่เหนือที่อยู่ที่สูงก็ น้ำไม่ท่วมนะครับ ต่อไปนี้ก็ติดตาม นี่คือลาดยางเส้นเก่านะครับ เข้าเขตสัตหีบนะครับ ขวามือนี่ก็จะเป็นสิงห์สมุทรแล้วนะครับ โรงเรียนสิงห์สมุทรประจำ อำเภอสัตหีบนะครับ โรงเรียนดังเขานะครับ สิงห์สมุทรนะครับ นี่มีสะพานลอยนะครับ ตรงนี้ก็คอนกรีตนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นค่ายนาวิกโยธินนะครับ นาวิกโยธิน ค่ายทหารใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขับตรงไปนะครับ ตรง ติดไฟแดงหน่อยกันนะครับ ผมจะยังไม่เลี้ยวตัวนี้นะครับ ผมจะขับตรงไปให้สุดเลยนะครับ แล้วจะพาเข้าอีก ด้านหนึ่งของค่ายทหาร เข้าเขตทหารแล้วนะครับ ผมไม่ขอใช้คลิปแล้วนะครับ จบกันตรงไฟแดงนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ